นี่คือภาพนกปากห่าง เพิ่นลงมาหากินหอย บริเวณไฮ่นาตะกร้า ตำบลนาอ่าง ตำบลนาตาล นกปากห่างหลายเลย บ่น้อยเลย เพิ่นลงหากินหอย อยู่ไฮ่นา ตำบลนาอ่าง ตำบลนาตาล นานๆ ทีจึงเห็นได้นกปากห่างลงมาหากินเนาะ นี่ก็ภาพนกปากห่าง เพิ่นลงมาหากินบริเวณไฮ่นาตะกร้า ไทบ้านอ่าง ตำบลนาตาล ทางเทิงก็หลายเด้อ ทางเทิงก็เป็นหมู่ปังอยู่ทางเทิง ทางเทิงก็หลาย ทางเทิงเด้อ ทางใต้ก็หลาย มื้อนี้เอาภาพสวยงามนกปากห่าง เพิ่นลงมากินหอย หากินหอย บริเวณไฮ่นาตะกร้า ไทบ้านอ่าง ตำบลนาตาล จะมีตัวนับบ่ถูกเลย นกปากห่างหลาย นกปากห่างอยู่ในไฮ่นา ไทบ้านอ่าง ตำบลนาตาล ตัวบินก็มี ตัวนั่ง ตัวยืนก็มีเด้อ นกปากห่าง อยู่บ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล หลายเลยนกปากห่าง ข้าพาทองคำผสมมีพาเบิ่งนกปากห่าง บริเวณไฮ่นาของไทบ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล มีนกปากห่าง มาเป็นหมู่เด้อ ที่ก็มีในหมู่หนึ่ง ทางใต้ก็มีเด้อ ทางใต้ก็หลายเด้อ ปากห่างใต้ก็หลายเด้อ บินเลย หลายหลาย นกปากห่างมาหา มันบินมาหากินหอยเด้อพี่น้องผม โอ้ บินลงมาหลายหลายเด้อ มันลงมาบินมากินหอยโดยตรงเลยล่ะ นกปากห่าง แต่อยู่บริเวณบ้านอ่าง ตำบลนาตาล นกปากห่าง ตอนบ่ายไปค่ำนี้ข้าพาท่านผู้ชมพาเบิ่งนกปากห่าง ลงมากินหอย หลายหลายหลายเด้ ไม่น้อยนะผม ก็ปังเด้อผม แต่มีนกปากห่างลักษณะอันหอยเชอรี่ได้ว่าง่าย หอยเชอรี่ย่านหอยย่านนกปากห่างนะ มันกินแต่หอย กินหอยเชอรี่ว่าง่าย นกปากห่างนะ ตอนบ่ายมันไปข้าปันคำมาชมพาเบิ่งนกปากห่างอยู่บ้านอ่าง ตำบลนาตาล หลายนกปากห่างกระปังอยู่ บินมาเต็ดได้หลายก็บินมาเต็ดได้ นี่นกปากห่างอยู่บ้านอ่าง ตำบลนาตาล